เดินยืนให้เอบซีาง่ายืนข้างๆกันเออช้านะสิสี่มีคนอิจฉาไหมเนี่ยโอเขาร่วมเป็นคอนเทนต์โออ่ะ,อะ,อะขอบใจปะเดี๋ยวกลาบสบายดีแหละ สวัสดีเดอ้อพี่น้อง FC ของตุสิษ์ที่นะฮักเนี่ยแพงเบสุกูสุคนพี่น้องกับพ่อกับตุสิษย์ปั่นส,สุอีกแล้วพี่น้องไอ้เนาะสบายดีบอกว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องอยู่ทางฝั่งลราเฮาแต่กับพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศเบสุกูสุคนพี่น้องไอ้เนาะอ่ะพี่น้องหลังจากที่ตุสิษ์ เน่ไปแจ้งข่าวดีให้น้องมะนาวมาเศ้านี่เนาะทุกคนว่าแจ้งเกี่ยวกับเรื่องเงินค่าสร้างเห็นห้องน้ําัลเนาะทุกคนเนาะรากาตัวชิตจ,จะได้ออกมาตลาดเนาะเซโนเมื่อนี่ทุกคนเองการักคํำโค้งเนาะสำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะอ่ะไรคนจะถามเข้ามาเนาะว่าน้องนุ่นกับดรเวเซแม เป็นจังไดแล้วอ่ะคลิปนี้มีคําตอบพี่น้องดอเรเซียมได้เดินทางมาแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังขาาม,มาอยู่อสะพานเนาะอีกเดียวเพิ่นอาจจะหดเพิ่นเอารถเพิ่นมาเองเลยพี่น้องเอยเนาะ,ะกะ <c oughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องก็คือว่าช่วงนี้คือเขาหูห้กันว่าอ่ากระแสรักขับโค้งก็อยากออกไปแนวลบๆบเนาะ มันก็ขึ้นอยู่ครับตัวบุคลบคลบุคคลเนะพี่น้องเนาะกะบางคนกะอยากออกมาเปิดใจเพื่ออยากได้แต่เงินแต่คําแต่บางคนนี่กะอยากออกมาเปิดใจเพื่ออ่าอยากมีคู่ครองอะไรอยากเจอคนดีอะไรเนาะอยากเจอคนดีอะไรอยากเจอคนจริงใจคนที่พร้อมที่จะสร้างครอบครัวน้อาอะไรเนาะกะบ่าว่ากันลูกมนุษย์กับแบบนี้แหละพี่น้องเลยเนาะอ่า แต่สาหรับคลิปนี้เนาะหลายๆคนที่ถามหาดรแซมหลายมือไปเลยเนาะ่าสิมามือใดก็มาด้ือว่าหลายคนกับบ่าว่าตุสินี่เห็ดคอนเทนต์ซื้อเนาะดรแซมนี่บ่มีตัวตนตัวหลอกลวงซื้อเนาะปั่นน้ำขึ้นมาเพื่อสั่งกระแสเพื่อเห็ดเอายอดวิวซื้อเนาะกำนองนุ่นหลายๆคนก็คิดไปต่างๆนานาเนาะี่นองเนาะบ่กว่ากันทุกคนเลยเนาะความคิดของคนเฮาเขากห้ามกันบ่ได้ทุกคนเแล้าก็บางคนกะ คิดว่าดรแซมนี่เป็นพระเป็นพระเนาะเป็นพระอยู่ในวัดเนาะพิ่นบอกล้ามาดอกว่าเพิ่นเป็นยาพ่อพิ่เป็นลวงพี่พิ่เป็นย่าทานว่ากันไปต่างๆนานาพี่น้องจะไปว่านน่นั่นเด้อเนาะจะเอาศาสนาเข้ามาเกี่ยวเดียวมันจะเป็นบาปพี่น้องเอยเนาะเดี๋ยวสีได้พบพ่อครับดรแซมแบบตัวเป็นๆเลยเนาะอันนี้จะชิดมาเปิดคลิปถ่ายพิ่กำลังขี่รถมาแหละเนาะ ไต่เจอน้ากันแท้แน่นอนพี่น้องเหรอครับลบทุกคำสงสัยทุกข้อสงสัยไม่ใจอยากฝากแน่พี่น้องเนาะฝากให้เป็นกำลังใจให้น้องนุ่นกับดรแซมเพิน่นเพิ่นได้มาเจอหน้ากันครัง้งแรกเนาะบอกว่าจะเป็นยังไงจะสมหวังหรือบ่สมหวังหรือว่าจังไงเข้ากะหนึ่งในตุชิตกับิคอเป็นกำลังใจให้เป็นสะพานหักเป็นสะพานบุญให้นะใหใหเนาะนอนะขอให้สมหวังแห้เลยเนาะพี่นะ้องเนาะขอให้สมหวังเนาะ สัวิดสำหรับตุสิดเนาะแต่กะผากคทุกคนเป็นร่างใจให้เเ่นกันเนาะหักกันไห้แพงกันไหวทีกว่าเกลียดดีกลัวซ้งกันเนาอพี่น้องเนาะฝากคทุกคนมีสติน้ำกันถ้าผู้บ่าวฟังไทยเนาะสิผักเงินยไหมผู้สาวฟังลาวกะคิดกคัก,กเนาะลุ่มกันกคักเบิ่งกบคักโมแน่ใจขามมาหากันคือตุสิดเล่ามาตลอดเนาะอ่าเดี๋ยวผิดพลาดไปเลยกะสิอติคนนั่นติคนนี่เนาะอ่าคืออย่างตุสชิดนี่ เป็นได้เป็นแตสะพานหักเนาะเห็นไหนคนได้คุยกันเนาะพี่น้องนเนอ,อ้เนาะคือชิบดบ่ดด้คิดบ่ดด้ว่าอ,อย่างไรเนาะคือฝากผู้บ่าวคือกันเนาะฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศอ่าเขาต้องคิดเขาสิฝากเงิ้นไหมู้สาวาเขากับฝากสำใด้สำานึง่งเขายังบ่ดด้เคยเห็นหน้าเห็นตากันเนาะอ่าเพื่ออ่าเพื่ออยากเอาใจสาวๆกับเขาก็เข้าใจเนาะอยา่าไปหายเนาะด้วยว่าเขามักหักหรือว่าเขามีมาอยากหายใจนันก็เรื่องของผู้เกี้ยวนาะพี่น้องเนาะ อ่าบอกว่ากันคือสําหรับตุศิษย์นี่กะจะเป็นสะพานหักเป็นสะพานบุญให้อย่างเต็มที่เนาะโอเคเดี๋ยวพี่แซมพนมาหอดเพื่นอน้องเนาะเดี๋ยวเจอกันพี่น้องเลยโอเคพี่น้องเนาะเจอกันฝากเป็นกำใจฝากเบิง้งบุคําโฆษณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตุศิษย์แน่เดี๋ยวพี่น้องเด้อโอเคทุกคนเนาะหลังจากที่อ่าตุศิษย์จะเปิดคลิปไปทีนี่ตัดภาพมาสบายดีน้องนุ่น ซึ่งคินอย่างเด้นาะคิดอย่างเด้โอ้ยนาะอสาคนมีความหักเด้พี่น้องคาดเข็มขัดในน้องละ่นสีห้องเราได้คันบอดติดเข็มขัดสบายดีน้องนุ่นเนาะบ่ด้เจอกันแต้เฮิเติบเนาะเจออยู่แต่ว่าบ่ด้อ่ะสู้สู่้ายคลิปปันใดพี่น้องเห็นเนาะมาเจอกันในมือนี่คือว่า อาเฮาสีมาหลัดเอาพี่แซมเนาะดูว่าไอแซมอะไรทุกคนเป็นบอลงนุน่นโดตอนนี้เราก็มาฮอดเรียบร้อยเลยเนาะครั้งแรกที่ได้เห็นหน้ากันเห็นจังไดน้องนุ่นหนูซึกจังไดเขาซึกจังไดหนูซึกดีหนูซึกดีแต่จะตื่นเต้นอะไรเนาะเห็นกันในโทรศัพท์กับกับในหูบมีคือกันบ่คือกันคือกันเนาะ อ่าคือกันพน่นองเลยเนาะตศิด์กะกะเบิงเบิงน้ำเลยกะคิดว่าเพื่อนเป็นคนอย่างไรทางนู้นทางเบิงจากภายนอกเพื่นแลยนี่ดีกว่าเพื่อนกะเขากับพ่อแม่เอมเพื่อนไปหาอยู่นเ,นยเพื่อนอนไหนี่เนาะเดียเพิ่นไปหาก่อนอีก่นองตุศิษย์ถ่ายอยู่ห้านอยู่ตลาด,ดว่าก็เดินมาแล้วพีแซมเพิ่นหนึ่งหูหอดเื่อนก่อนอีกป้าว่ากิ่งเลยขนาดมาข้างเลขเนาะอ่าทุกคนเอประกา อตอนนี้เขากำลังสิพาเพิ่นไปที่พักนู่นเนาะไปเซาลองแฮมก็คือว่าฮีดครองประเพณีบ้านเฮากาะต้องต้องนอนอยู่ฮองแฮมเนาะขันแขกเพิ่นมาจต่างประเทศนานะพี่เนาะอ่ะลบลบเด้อลบทุกทุกคนที่เคยคอมเมนต์ว่าบางคนก็นว่าเฮานี่ <c ười> ปั้นเรื่องอะไรนู่น <c ười> <c ười> ปั้นเรื่องอลไรก่าพี่แซมนีมีตัวตนเลยเขาเอาเงินแบบ จกเงินตัวเองมามาเหตุทายคลิปไปซื้ออะไรบางคนว่านะอ่าเดี๋ยวมาเบิ้งน้ากันว่าพี่แซมเพิ่นจะเป็นจังใดเนาะโตโตต้นเพิ่นเป็นจังใดพี่น้องเอรอเนาะกะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องนุ่นแล้วก็ทั้งพี่แซมแล้วก็ต้องตัวชิดน้ำเน่พี่น้องเอรอเนาะอ่าอ่าถโดนเติบถ่าเตะเศร้าเพิ่นขับรถเพิ่นมาเองเลยบอกน้องนุ่นแม่ขับไปเองเก่งเลยเนาะ เองขนาดทุกคนเลยเต้นเต้นนี่ให้เต้นเต้นเองเต้นเต้นกกลัวฮ่อน้องนุ่นอีกแล้วประจักรนี้สัมภาษณพกับคำถามในหัวมันก็ลายหนึ่งบัดบัดสิมาถามเลยถามบ๊ะบ๊ะอันนั่นโบอกได้ใช่ไห้น้องนุ่นพาไปห้องคเฮมเดินองค์นุ่นเดินจะเลือกเลยว่าห้องห้องคเฮมจะใดเนาะรถเพิ่นกับขี่น้ำหลังเท่าน response, ีาน compass, <laughs> ้แหละทุก <Pal> ค <ak ai> นเลยเนาะ ที่แรกว่าสี่ทายอยู่เพื่อนตงนุ่นกะอยากให้เพื่อนพักพอ่อนนั่นแหละเพื่อนมาไม่เมื่อยเขาก็พอถามอย่างเขาก็กันเองเนาะการทายาลิปนี่กะเขาก็ต้องมีสปิริตแล้วก็มีชนโตน้ำอะไรพี่น้องเลยคนเลยเนาะเ,าเห็นกันจนได้เห็นกันจนได้เห็นกันลวเด้อลหลายคนก็ข้องถาอ่าบางคนก็ว่าพี่แซมนี่เป็นพระอยู่วัด บบมาเลยแหละวะโบมาเลยแหละอ่ามักอันไม่ออกนุ่นเลยแหละมักเรามาบ่ได้เลยแหละว่าพี่น้องเนาะได้เด้อได้เด้อเอาเพราะว่าช่วงนี้กะรักขักคําโค้งกะอ่ามันดราม่าหลายด้น้องนุ้นมีอ่าคลิปลบๆหลายเจ้ากระเบิ้งบ่เอาแต่สำหรับชเฮานี่บบมีการหลอกลวงในนอนนอนตงนุ่นเนาะขอแจ่ว่า อ่าคือพี่แซมกับคอยเพิ่นเป็นคนดีว่านซาคือน้องนุ่นก็เคยบอกตลอดทุกคนเนาะพ่อแม่น้องนุ่นเพิ่นก็ไ่ได้รังเกียจเนาะอ่ามากับเพิ่นเพิ่นเข้ากันได้ดีอีกบอนนุ่นคอยลาดนี่เนาะคอยมาตำลักอันนี่โอ้ยคอยลาดเนาะเพิ่นไปฮอดเฮือนกันแล้วพี่น้องเ้ยเนาะโอยเอาเอาเอาเป็นอย่างเดี๋ยวสีให้พีให้น้องเบ่งภาพบรรยากาศอ่า น้ากันอยู่ดอกเนาะอันนี้ก็ขออนุญาตเพิดแล้วแหละพี่แซมแล้วก็ขอน้องนุ่นน้าเพิ่นกับเบอร์ด้าอย่างมึงี่ยังปิดบังเพิ่นวาอยาก่ายก็ทายได้ตามสบายเนาะใช้น้องนุ่นหอนบอใกล้หละใกล้เลยนี่น้องอันนี้เฮาขี่มามาหาห้องห้องพักโรงแรมโรงแรมไปตรงนี้บอแมมเพราะว่าจ้าหนได้เปิดเปิดตะเลียวถานเลย S <S <S มองนุ่นก็กนได้นั่งรถของตู้ชิดข้างแรกของไอ้ข้างแรกเนาะมุดมันเฮงเฮงน้ำกันมมเฮง,งเฮงป่าป่าไปๆห่างๆเลยหอ,อดเลยฮอดฮอดอาะงแฮมแล้วเดี๋ยวของแฮมก่อน รถเพิ่นต่ำเนาะรถเก่งทั้งหลังงูรถเพิ่นต่ำเลยทางบ้านเขาซ้ำเอาห่อนอะไรห่อนอะไรคนเลยเนาะหอดน้อนงแฮมเลยเดี๋ยวใช้เบิ้งภาพบรรยากาศเนาะอันนี้น้องนุ่นเพิ่นเป็นคนเลือกเด้อคนเด้อเนาะเลี้ยงให้เทาไปจอดจอดอยู่ทั้งหน้านเนาะเอ็นบ่ แต่จังให้เพิ่นบอกว่าอยู่ใส่เจ้าของเพิ่นบ้านังอยู่ค่ะฮั้จอดจอดอยู่ห่มที่แล้วจื้ด ลงได้มาดนี่นี่รถพี่แซมเพิ่นมาแล้วพี่นอ้องคนทะเบียนป้ายไทยอย่างดีนี่เราจะซิดเนาะสบายดีทั้งนั้นสบายดีอ้าวพี่แซมสวัสดีครับสวัสดีแคีทั้งหลายโดยโย้อยรอรอรอ,อเห็นตัวจริงแล้วมไม่ใช่จ้าววาดนะครับจ้าววาผมเป็นจ้าววาดเล่นบอย ไม่ไม่ใช่เจ้าอาวาสใช่ไหมเจ้าอาวาสเจ้าพิฆาตเจ้าพิฆาตตอนนี้จะได้พาพี่แซมมาห้องแฮมแล้วเนาะเดี๋ยวให้น้องนุ่นอ่าน้องนุ่นไปถามก็ได้โดยว่าอ่าห้องห้องจะราคาเท่าไหร่ให้น้องนุ่นจัดการเลยให้น้องนุ่นเป็นคนดูแลเป็นคนจ่ายโดยนี่พี่นุ่นเป็นคนเลี้ยงโดยแต่ก็ขอบคุณบ่าวตู้ศิกนะครับคือบ่าวตู้ศิเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว ครับครับเอฟซีอาจจะไม่รู้นะครับเพราะงั้นตู้สิบก็ต้องหาคนที่ดีที่สุดให้ผมครับม่งั้นผมโฉบครับครับก็ขอบคุณบาวตู้สิบที่มีภรรยาที่แสนดีมากนะครับแล้วก็ผมก็จะเอาแบบอย่างครับผมแบบอย่างบารตู้สิบแล้ว่็ย้วาผมมั่นคงทางด้านครอบครัวด้วยครับครับแต่แล้วก็ผมก็ขอขอบคุณพี่แซมด้วยที่ ข้ามาหาพวกเราเพื่อ,อ่าลบทุกตาคําที่สงสัยก็ต่อไปก็ขอให้แบบสองแล้วก็พี่แซมนี่ทําให้ความรักระหว่างสองประเทศเราเพิ่มขึ้นอีกครับแล้วก็ขอให้ทุกคนลุ้นช่วยกันก็ขอให้สมหวังครับผมด้วยก็คือจริงๆ,ๆเนี่ยครับแม่ยายผมเนี่ยนะเขาบอกว่าถ้ามาเที่ยวบ,บ่อยเขาจะมาเอาค่าสิดตออต้องมาบ่อย นี่สาวก็ยังผมจะโกรธแล้วนะมามาเนี่ยไม่ถึงผมก่อนไปถึงบ้านน้องนุ่นก่อนเลยเนี่ยอ๋อไม่พ่ใจใช่ไหมครับผมจยจะไปเซอร์ไพรส์บ่าวตุ๊กศิษย์นั่นแหละเพราะผมมีพิกัดบ้านอยู่อ่าอันนี้พูดกันเล่นๆพี่น้องไม่เป็นไรคือคืออย่างพี่แซมบอกอ่าคือข่อยกับอ้าเพื่อนนี่หู้จักกันมานานแล้วเนาะแต่แต่คลิปนี้ผมก็ขออนุญาตพูดไทยเพราะว่าพี่แซมนี่คือพังภาษาเราอ่บาบ,บางครั้งอ่าครับเดี๋ยวน้องขอปิด อ่าติดรถก่อนนะพี่รับครับ,รบเดี๋ยวคนของไปช่วยพี่น้องเนาะติดรถก่อนปิดรถก่อนอ้อมีคอมพิวเตอร์แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าเครื่องวัดนะครับความดันเครื่องวัดหัวใจอะไรพวกนี้นะครับปาม,มาวัดให้อ่า น้องนุ่นแม่น้องนุ่นพ่อน้องนุ่นดูซิว่าหออัวใจเป็นยังไงความดันเลือดเป็นยังไงอะไรพวกนี้เนาะครับครับว่ากันอ่าอะได้เลยบอกน้องนุ่นได้เลยอ,อ,อันคนเครื่องไปพุ่นเลยบอกหรือว่าอารถเขาไปจอดอยู่พุพนเอนนอพี่เจ้าของเขาบอกว่ารถไปจอดที่ที่มันใกล้ใกล้ห้องเลยห้องเบอร์ยังศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สองศูนย์สาม เดีย er ๋ยวลองยืนยืนจะเจ๊งกันโดยยืนในเอฟซีว่างอ้นยืนข้างๆกันเออใช่ฉานะสิสิมีคนอิจฉาไหมเนี่ยอ๋อเขาร่วมเป็นคอนเทนต์อ๋ออ้าเข้าใจปะเดี๋ยวให้พี่แซมเอารถไปจอดอ่าเบอร์อย่างไรกินี่พี่แซมจําได้ไหมเบอร์อะไรห้องเบอร์อะไรเขาเขารอผมไปนู่นน่นนู่นเดวิดเดวิดเดวิดอ๋อเอาให้เพื่อนคนละห้องอืมโดยโดยเขาจะได้นั่งกินเหล้า อ๋อครับปอยา<ห>อีมอืมมีคำถามอีกเยอะแต่ยังไม่ถามเ,ออเพราะว่าพี่แซมเพิ่งมาถึงก็เหนื่อยด้วยเนาะทุกคนเนาะเหนื่อยเท่ากันดเดี๋ยวรามีโอกาสแล้วนั่งคุยกันที่โตที่อะไรเดี๋ยวจะถามหลายเรื่องอยู่อ่า เดี๋ยวอีทางมันเป็นไงเจอกันตัวจริงน้องนุ่นเป็นยังไงครับผมก็เออไม่กล้าวิจารณ์เนาะเล่นก็น่ารักครับกว่าในคลิปครับน่ารักนะครับก็สมกับเออเขาเรียกว่าอะไรนะเขินกันบ่นีเขินกันระยะหนี่อ๋อคือจริงๆเนี่ยนะผมกับน้องนุ่นเนี่ยคือพอคุยกันเนี่ยคล้ายๆว่ารู้จักกันมาเป็นสิบปี มันมันมันข้ามตรงนั้นมาแล้วข้ามตรงเขินมาแล้วเพราะว่าวุฒิภาวะน้องกรสงกนเรื่อยๆอยู่ไหมเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอ่าพีแซมสอนเป็นผู้ใหญ่ขึ้นสําหรับน้องนุ่นเด้สาล่ะเห็นเห็นตัวจริงอ่ยเพื่อนหน้าแดงเด้วนี่หน้าแดงเอาเอาเอาปิดอันนี้ลงก่อนหน่อยพี่ปิดลงไหม อ่าอ่ามีคำถามอะไรผู้ถามก็คืนแทนแล้วก็ดีใจดีใจแห้งผมดีใจมากเลยดีใจผมก็จะเอาอย่างผู้สุดเลยรับกลูกรกักเมียใช่ไหมส่วนผมเนี่ยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเขาบอกว่าตอนนี้เทนะ่าไหร่นะเท่าไหร่อ๋อน้องนุ่นให้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอาทิตย์นี้เท่าไหร่ยังเข้าเดิมอยู่แปดสิบแล้วพี่กี่เปอร์เซ็นต์น่าถามก่อนของผมใช่ไหมเอาไว บอกบอกแค่ซือไม่ได้เอาให้บอกกลับลงอ๋อแคซือจะว่าผมนี่ตอนนี้เขาเขาจะถามว่าแล้วจะให้เอาไปจอดที่ไหนพี่เบอร์อะไรเบอร์อะไรศูนย์สองเบอร์ศูนย์สองพี่อยู่ตรงนู้นเบอร์ศูนย์สองพี่ครับเบอร์ศูนย์สองครับผมเดี๋ยวก็จะอ่าให้ให้พี่แซมแล้วก็อ่า เลขาพี่แซมอาบน้ําแต่งตัวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปกินข้าวนะพี่เนาะเลขาผมมีสองคนอันนี้คือขับรถอันนี้อ๋อคนขับรถให้คนหนึ่งที่ดุดดุขับน้องนุ่นนะนะชื่อภูอันนี้้องภูดุตอนนี้กําลังเรียนหนังสืออยู่ใกล้จะจบแล้วใกล้จบแล้วป่ะข่ายางไปห่องน้ำเลยป่ะปะน้องนุ่นยางเลยจะเยหบ่อยก็ออกมาปกป้องเราอะไรทีนเอากระเจห้องให้บ่ เอาเอากุญแจห้องให้ครับปะย่างไปเลยไปเอกกบนางเอกย่างไปก,ก่อนเลยเ FC ที่เข้ามาชื่นชมนี่นะค,ะครับเป็นธรรมดาเพราะเขาไม่ถึงของจริงใช่ไหมครับ้บังับแม้แต่เราเราเป็นถ้าเราเห็นแบบนี้เราก็เข้าใจตามที่เราเคยผ่านมาใช่ไหมครับผ่านเาล่าหระิอมาให้น้องงดอะไรเงี้ยครับครับ <c oughs> ก็แล้วแต่เขาจะคิดเลยนะครับใช่ไหมบางคนก็คิดว่าเราดีไม่ดีมันแล้วแต่คนเลยนะว่ามันอยู่ที่แต่ละคนผ่านการหลอมมายังไงถ้าปลอหลงมายัางไงไใช่ไหมเคยผ่านความปวดร้ายอะไรมามากไหมอะไรเงรี้ยเขาก็จะคิดอย่างนั้นแต่ถ้าแต่เราเนี่ยเราก็พูดไม่ได้ว่าตอนที่ทาไปบวชเนี่ยนะใช่ไหมเราก็บอกเลยขาครูว่า ระวังแผนเป็นขั้นๆเลนะเรารู้ว่าตั้งแต่ขั้นนี้ถึงขั้นนี้มันเกิดจะเกิดอะไรขึ้นเงนี้ยทามอาไปให้เสร็จใช่ไหมพอเราไปลบเนี่ยเราติดต่อเราต้องปูไม่ได้สามเดือนบางคนคิดคือคิดว่าต้องปูไปเป็นพระอะไรอะไรเงี้ยนะไม่ได้เราก็คือแล้วแต่คนจะคิดอ่ะแต่วันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมั้งเนานะเนาะให,ให้ให้ทุกคนหายอ่าเลิกไม่อยากให้ทุกคนคิดลบเนะพี่เนาะอ่ามาทุกคนมาเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละก็คือ กินง่ายอยู่ง่ายครับอืมกินง่ายอยู่ง่ายขออาหารก็หอยสุกแค่นั้นเองครับดังอื่นก็ได้หมดอ่ับก็ินไม่หมดหอยสุกถ้าเป็นตัวตีนเลยเตรงนี้แนะครับโอ้ยคืนคืนเทสได้คอยตอนนี้น้องเก <c oughs> <c oughs> ินเทนสองคนดีใจเนาะดีใจดีใจน้ำหลายๆอ่าพี่แซมเพิ่นก็เอารถมาเองเลยถือว่าเพิ่นเชื่ออย่างไหนน้องเก่งเลยก็แล้วก็รอบครอบต่างกั ตลาดสุดยอดนะไปว่าเนาะครั้งแรกอีกใช่ไหมพี่ครั้งแรกด้วยซื้อเอฟซีวางผมให้เยอะๆนะครับเพราะชีวิตผมเนี่ยน้องนุ่นเขาจะอยู่ก็ตายจะใครก็รอดอยู่ในไรกำเบงของน้องนุ่นอ๋ออยู่ในไรกำเบงของน้องนุ่นแล้วแต่แต่ให้ไปแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวส่วนแม่เนี่ยครับเขาบอกว่าเออถ้าลูกมาเยี่ยมบ่อยๆนะถ้าสืนสอดแม่จะไม่เอาเลยไม่เอาเลยโอ้วาวาวอ่ะห้องแล้วพี่น้อง หอนห้องแล้วหอนห้องแล้วเดี๋ยวพี่ห้องพี่ศูกับศูอ๋อศูนย์สามกับศูนย์หนึ่งแล้วพอเอาองไนเดี๋ยก็พี่แซมก็เลือกเลยว่าอยากได้ห้องไหนไหนกได้้องเือกให้ก็ได้ที่เอาห้องเบอร์หนึ่งก็ได้ อ่าเอาไปหนึ่งก็ได้เนาะฮะเพื่อความฝึกไว้ครับจะไหมเขาบผกครับใครเนี่ยแค่เชื่อภรรยาจะเจริญรุ่งเรืองครับอกครับใช่ไหมอ่ะเขากะสีได้จบลิปเพราะว่าสีห้พี่แซมฝักพรเนาะพี่แซมมีอย่างสีฝากบอกหลายๆคนมาพี่ทั้งฟังไทยฟังลาวอะไรก็ต่างประเทศก็คือเราก็เป็นพี่น้องกันนะนะคือเราเข้าใจว่าการหลอกลวงเรื่อยตรงเรงนี่ย มันอยู่ที่แต่ละคนเนี่ยต้องการเอาตัวรอดใช่ไหมก็คืออภ้นฐานแต่ละบุคคลใช่ไหมครับแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะพื้นฐานแต่ละคมเนี่ยเขาเรียกว่ามันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับมันขึ้นอยู่กับต่างแต่แต่ละบุคคลเนาะใช่ครับคนก็มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาน้อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทำยังไงคเขาจะมีตัวรอดครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องดิ้นรนอ่ะใช่ไหมในเมื่อมีการจ่ายเงินจ่ายทองอะไรพวกนี้ก็อยากได้ทุกคน่ะใช่ไหมมีใครอยากได้แต่ว่า แล้วก็ต้องสาหรับเราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องคิดว่าเออท่านเราไปทํางานใช่ไหมครับทํางานอยู่เนี่ยก่อนจะได้เงินมาพันหนึ่งสองพันหรือหนึ่งหนึ่งแสนเนอะไรพวกนี้ครับบางคนก็ได้มายากครับก็ได้มาง่ายๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปเบียดเบียนเขาเนี่ยจะไปคล้ายๆว่าไปหลอกเขาเนี่ยใช่ไหมมันก็ไม่ดีไงครับก็คือในท่าในทางในทางศาสนาก็ถือว่า เป็นเรื่องบาปนะแต่ถ้าเป็นเรื่องสังคมเนี่ยเนาะต่อไปเนี่ยก็คือท่านทําอะไรไว้ก็แล้วแต่แต่ผมเนี่ยออกกับเรื่องนู้นเนี่ยมันอยู่กับเราไปตลอดครับลูท่านก็เห็นใช่ไหมครับถ้าลูกท่านเห็นว่าเออพ่อแม่ท่านเป็นคนขี้โกงเนี่ยครับท่านอยู่ในสังคมได้ไงครับแม้กระทัง่งท่านไปทํางานเนี่ยก็เห็นหมดและมันเป็นการทาลายอนาคตหรือที่สั้นๆ,ๆ่ะนะครับนะท่านได้เงินแค่หนึ่งแสนสองแสนเนี่ยแต่ท่านทนทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิตครับทำงานด,ด,ด้วยตัวเองดีกอ่า ครับแต่ถ้าผู้ใดเข้าใจกระชิคขึ้นได้เนาะสําหรับพี่แซมเพิ่นอธิบายให้ฟังเพิ่นฝากทุกคนท่นี่เนาะในการฉีขอบใจทุกคนที่เป็นห่วงหรืที่ตามใช่ไหมพี่อ่าสําหรับน้องนุ่นสําหรับน้องน,นุ่นเด้มีอย่างที่ฝากบอกหนะลายคนที่ผ่านมาที่ทตามเขาจะเป็นห่วงน้องนุ่นเป็นห่วงพี่แซมมีอย่างอยากบอกบอ่ตอนนี้เขาได้มาเห็นกันแหละเกือบเอนกับเอากับอดตตัวสำหรับน้องกะ บริบทัวคือกันเนาะ<ม>อ่ะต้องนุ่นตอบสันส้นๆแล้วก็ให้คิดเอาทุกคนเนาะ<ม>ตอบสั้นๆเอาเบาๆลายเนาะอ่าอันนี้พี่แซมเพิ่นอธิบายเบิดแหละทุกอย่างแหละประมาณนี้เนาะก็ฝากฝากได้ทุกคนเด้ออ่าเดี๋ยวให้พี่แซมบักฟอนดีก่อพี่ดนะเดี๋ยวจะโทรหาครับถ้ามีเรื่องไซเบอร์อะไรพวกนี้นะครับผมทลงานเกี่ยวกับไซเบอร์เสกเรียลอ๋อได้นะครับเดี๋ยวเรากินข้าวตอนเย็นเราคุยกันเรื่องนี้ครับอ่ะสบายดีสองคนเด้อสบายดี ครับสวัสดีครับโอเคพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีอะก่อนจะปิดคลิปเพราะแดดแห้งอะไรทุกคนเด้อพ่นาะกะฝากพี่น้องติดตามแล้วก็เป็นกําลังใจให้อ่าน้องนุ่นแลวก็ดรแซมแน่พี่น้องน Sam, เนาะดรแซมเพิ่นก็มาแท้มาจริงเนาะต่างฝ่ายต่างมาในตัวมาเจอหน้ากันสําหรับน้องนุ่นเ,น Sam, เนนแบบพิ่นกะให้ดรแซมไปแล้ว8ปดสิบเซ็นเนาะให้แบบใดพี่น้องให้แบบ ความมู้สึกดีมู้สึกดีต่อกันอะไรเนาะและ้วกะ็พี่แซมมันก็มู้สึกดีคือกันพับรรบบรรบนวาเนาะตอนนี้อยู่ในกำมือของน้องนุ่นแล้วพับรรบบรรบนวาเนาะอ่าความหักของครูนี่จบลงแบบใดเนาะนี่องเนาะ,ะมันกะมีทั้งอ่าช่วงหักคำโค้งมันกะมีลบๆแนะ่แต่สําหรับคููน้องนุ่นเดี๋ยวเราจะติดตามกันว่าจะเป็นยังไงพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตุ๊ซิดได้พี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องสบายดี